สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ชมช่องชายเบียร์บ้านเรานะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเอ่อ กฎการสร้าง YouTube นะครับผมซึ่งก็จะมีการเอ่อปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศครับ ก็เลยจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ากฎใหม่ที่ว่านี้นะครับเป็นยังไงครับ เริ่มอย่างแรกเลยนะครับผม การติดตามนะครับผม ซึ่งการติดตามนี้นะครับผมจากเดิมจะเป็นกฎประมาณเออ หนึ่งพันคนนะครับผมถึงจะผ่านกฎแต่ กฎใหม่นี้เขาจะปรับลดลงนะครับผมให้เหลืออยู่ประมาณห้าร้อยนะครับผม ก็ผ่านสามารถผ่านกฎได้เลยนะครับผม อย่างที่สองนะครับผมชั่วโมงการติดตามนะครับผม ก็จะเป็นเหลือแค่สามล้านคนนะครับผมจากสิบ ล้านครั้งนะครับผม ทั้งหมดก็จะเอ่อประมาณนี้นะครับผม ก็เลยอยากจะมาบอก เอฟ ซี นะครับผมหรือว่าคนที่กำลังทำช่อง YouTube ใหม่นะครับผม อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับผมและสู้ต่อไปนะครับ เผื่อจะมีวันที่คุณสมหวังในชีวิตนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้พูดสั้นๆนะครับผมพูดไม่ยาวนะครับผม และกลับมาพบกันใหม่นะครับผม อี พี หน้าผมจะทำคลิปอะไรหรือว่าทำอะไรที่มันดีๆออกมากว่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ